เพื่อนยาก EP ที่ 7 ชายชราบิดตัวไปมาด้วยความรู้สึกอึดอัด
ช่างมันเถอะ มันอยู่กับฉันมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่มันยังเป็นลูกหมาตัวเล็กๆ แล้วก็เคยช่วยฉันเลี้ยงแกะ
เขาพูดด้วยความภาคภูมิใจ
เห็นอย่างนี้นายก็คงจะคิดไม่ถึงว่า มันเป็นหมาเลี้ยงแกะที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยพบมาเลยนะ
ยอดพูดขึ้นมา ฉันเคยพบคนคนหนึ่งในวิเขามีหมาพันธุ์เอสเตทอยู่ตัวหนึ่ง มันสามารถเลี้ยงแกะได้ด้วยการเรียนรู้จากหมาตัวอื่น แต่คาสันยังไม่ยอมล้มเลิกความตั้งใจ
ฟังนะแคนดี้ ไอ้หมาแก่ตัวนี้ต้องเหวี่ยงทนทุกข์ทรมาน หากว่านายเอามันออกไปข้างนอก จ่อตรงใต้ทอยของมันแบบนี้
เขาก้มตัวลงและเอามือชี้
ตรงนี้มันจะไม่มีทางรู้เลยว่ามันโดนอะไร
แคนดี้เหลียวมองไปรอบๆด้วยความไม่สบายใจ
ไม่
เขาเอ่ยขึ้นด้วยเสียงแผ่วเบา
ไม่ ฉันทำอย่างนั้นไม่ลงหรอก มันอยู่กับฉันมานานเหลือเกิน มันไม่มีความสุขอีกแล้ว
คาสันยืนกราน
แล้วมันก็มีกลิ่นเหม็นอย่างร้ายกาจ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันจะเป็นคนยิงให้นาย นายจะได้ไม่ต้องลงมือเอง
แคนดี้เหวี่ยงขาลงจากเตียงนอน เขาเอามือเกาหนวดเคราแข็งๆสีขาวบนแก้มด้วยความรู้สึกอึดอัด
ฉันเคยชินกับมันแล้ว
เขาพูดเสียงแผ่ว
มันอยู่กับฉันมาตั้งแต่ยังเป็นลูกหมาตัวเล็กๆ ใช่ แต่ตอนนี้นายปล่อยให้มันมีชีวิตอย่างนี้นะ ไม่เป็นการเมตตาปราณีอะไรต่อมันเลยนะ
คาสันว่า
หมาของสลิมออกลูกแล้ว ฉันพนันได้ว่าสลิมจะยอมยกให้นายเลี้ยงสักตัว อย่างนั้นใช่ไหมสลิม
คนขับรถม้าพินิจพิจารณาหมาแก่ตัวนั้นด้วยดวงตาอันนิ่งสงบ ใช่ เขาตอบรับ เอาไปสักตัวหนึ่งก็ได้ถ้านายต้องการ คาสันพูดถูกแล้วล่ะแคนดี้ หมาตัวนั้นอยู่ไปก็ทนทรมานสังขาร หากว่าฉันแก่งอมพิการอย่างนั้น ฉันก็อยากจะให้ใครช่วยยิงฉันทิ้งเหมือนกันแหละ แคนดี้มองดูสลิมอย่างสิ้นหวัง เพราะความเห็นของเขาก็เหมือนคำตัดสิน
มันคงจะเจ็บปวดนะ
เขายังคงคาดหวัง
ฉันไม่รู้สึกอะไรหรอกที่ต้องคอยเลี้ยงดูมัน
คาสันรีบพูดขึ้นว่า
ฉันจะยิงโดยไม่ทำให้มันรู้สึกอะไรเลย ฉันจะเอาปืนจ่อเข้าที่ตรงนี้
เขาเอานิ้วหัวแม่เท้าชี้
ตรงท้ายทอยของมัน มันจะไม่ทันรู้สึกตัวเลย
แคนดี้มองไปยังใบหน้าของแต่ละคนเพื่อขอความช่วยเหลือ เวลานี้ภายนอกมืดสนิทแล้ว เด็กหนุ่มคนงานผู้หนึ่งเข้ามาในโรงเรือน ไหล่ที่ลู่ลงงองงไปข้างหน้า เขาเดินลงส้นหนักๆเหมือนกับกำลังแบกกระสอบข้าวซึ่งมองไม่เห็นเอาไว้ มุ่งตรงไปที่เตียงนอนของตน ชะโงกดูบนชั้นวางของแล้วหยิบเอานิตยสารเก่าๆเล่มหนึ่งออกมา นำมันมาส่องกับแสงสว่างจากโคมที่อยู่เหนือโต๊ะ
ฉันให้นายดูไอ้นี่หรือยังสลิม
เขาเอ่ยถามขึ้น ดูอะไร เด็กหนุ่มพลิกปกหลังของนิตยสารวางลงบนโต๊ะแล้วก็เอานิ้วชี้ให้ดู
ตรงนี้ไงอ่านดูสิ
สลิมก้มลงไปดู
นั่นแหละอ่านดังๆเลย
เรียนบรรณาธิการที่นับถือ สลิมอ่านช้าๆผมติดตามนิตยสารของคุณมาเป็นเวลา6 ปีแล้ว และคิดว่า นี่เป็นนิตยสารที่ดีที่สุดบนแผงหนังสือ ผมชอบเรื่องของปีเตอร์เรน ผมว่าเขาเขียนได้มีรสชาติดี ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เขียนจดหมาย เพียงแต่อยากจะบอกกับคุณว่า นิตยสารของคุณคุ้มค่าที่สุดกับเงินเล็กๆน้อยๆที่ผมได้จ่ายไป สลิมเงยหน้าขึ้นมามองอย่างสงสัย นายเอามาให้ฉันอ่านทำไม วิทย์จึงตอบว่า
อ่านต่อไปสิอ่านชื่อที่ลงท้ายจดหมายนะ
สลิมอ่านต่อไป ความสำเร็จจงเป็นของคุณ วิลเลียมเทนเนอร์ แล้วเขาก็เงยหน้าขึ้นมองดูวิทย์อีกครั้ง ตกลงนายให้ฉันอ่านทำไมเนี่ย วิทย์ปิดนิตยสารด้วยความพึงพอใจ
นายจำบินเทนเนอร์ได้ไหม คนที่เคยทำงานที่นี่มาราวๆ3 เดือนก่อนนะ
สลิมใช้ความคิดอยู่ครู่หนึ่ง คนตัวเล็กๆน่ะเหรอ คนที่ขับรถไถใช่ไหม
ใช่ คนนั้นล่ะ
นายคิดว่าเขาเป็นคนเขียนจดหมายฉบับนี้เหรอ
ฉันคิดอย่างนั้นนะมีอยู่วันหนึ่งบินอยู่ในนี้กับฉันเขามีหนังสือฉบับที่เพิ่งออกใหม่ เขาพลิกดูข้างในแล้วก็พูดว่าฉันเขียนจดหมายไปฉบับหนึ่ง ไม่รู้ว่าเขาจะเอามาลงหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าจดหมายเขาไม่ได้ลงในฉบับนั้น แล้วเขาก็พูดขึ้นว่า บางทีเขาอาจจะลงในฉบับต่อๆไป ฉันว่านั่นแหละจดหมายของเขา
<laughs> คงจะเป็นอย่างที่นายว่า เซลิมบอก นี่คงจะเป็นจดหมายของเขา ยอดยื่นมือออกไปรับนิตยสาร มาดูหน่อยได้ไหม วิทย์เปิดหน้าที่ตีพิมพ์จดหมายแต่ไม่ยอมยื่นหนังสือให้ เขาเอานิ้วชี้ชี้จดหมายให้ดู แล้วก็เดินกลับไปยังชั้นวางของเอานิตยสารฉบับนั้นเก็บเข้าที่อย่างระมัดระวัง
ฉันสงสัยอยู่ว่าบินได้เห็นหรือเปล่า บินกับฉันเคยทำงานด้วยกันในไร่ถั่ว เราทั้งสองคนเป็นคนขับรถไถ เขาเป็นคนดีมาก
ระหว่างพูดคุยดูเหมือนคาสันจะไม่ยอมถูกชักจูงเข้าไปร่วมวงด้วย เขาเอาแต่ก้มหน้าจ้องมองหมาแก่ๆตัวนั้น แคนดี้จับตาดูเขาด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ ในที่สุดคาสันก็พูดขึ้นว่า
หากว่าแกต้องการให้ฉันทำฉันก็จะจัดการให้ไอ้ปีศาจแก่ๆตัวนี้พ้นจากความทุกข์ทรมาน มันไม่เหลืออะไรอีกแล้ว กินอาหารไม่ได้มองไม่เห็นหรือแม้แต่จะเดินโดยไม่รู้สึกเจ็บปวด
แคนดี้พูดอย่างมีความหวังว่า
แต่นายไม่มีปืน ใครบอกนายว่าฉันไม่มี ฉันมีปืนลูเกอร์อยู่กระบอกนึง เชื่อเถอะว่าจะไม่ทำให้มันรู้สึกเจ็บปวดเลย
แคนดี้ตอบว่า
พรุ่งนี้ก็แล้วกัน รอไว้วันพรุ่งนี้ ฉันไม่รู้ว่าเพื่ออะไร
คาสันว่าเขาเดินไปยังที่นอนของเขาดึงเอาย่ามใบหนึ่งมาจากใต้เตียง แล้วก็หยิบปืนพกลูเกอร์ออกมา
จัดการให้มันเสร็จๆไป พวกเรานอนไม่หลับหรอกหากว่ามีกลิ่นเหม็นสกปรกมันอบอวลอยู่ในนี้นะ
แล้วเขาก็เอาปืนพกยัดเข้าไปในกระเป๋าที่สะโพก แคนดี้จ้องมองเซลิมอยู่นานเหมือนจะขอคำคัดค้าน แต่เซลิมก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรต่อเขา ในท้ายที่สุดแคนดี้จึงพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาและสิ้นหวังว่า
ก็ได้ เอามันไปเถอะ
เขาไม่ยอมมองดูหมาของเขา แต่กลับเอนหลังนอนลงบนเตียง เอาแขนสองข้างซ้อนกันหนุนหัวเอาไว้สายตาจ้องมองเพดาน คาสันดึงเอาเชือกหนังเส้นหนึ่งออกมาจากกระเป๋า ก้มตัวลงไปคล้องคอหมา ทุกคนเฝ้ามองดูเขาอยู่ เว้นแต่แคนดี้
มานี่ไอ้หนูมานี่
เขาพูดอย่างอ่อนโยนแล้วหันไปพูดกับแคนดี้เป็นเชิงขอโทษขอโพย
มันจะไม่รู้สึกอะไรเลย
แต่แคนดี้ก็ไม่ไหวติงหรือตอบรับคำของเขา คาสันกระตุกเชือกหนัง
มานี่ไอ้หนู หมาแก่ของแคนดี้ค่อยๆลุกขึ้นด้วยความยากลำบาก แล้วเดินไปตามแรงดึงเบาๆของเส้นเชือก สลิมทักขึ้นว่า
คาสัน
ว่าไง
นายรู้ว่าจะต้องทำยังไงใช่ไหม
นายหมายความว่าอย่างไงสลิม
เอาพลั่วไปด้วย
สลิมบอกสั้นๆอ๋อ แน่สิ
ว่าแล้วเขาก็จูงหมาออกไปในความมืดข้างนอก ยอดเดินตามไปที่ประตู เขาปิดประตูลงกลอนอย่างแผ่วเบา แคนดี้นอนตัวแข็งอยู่บนเตียง สายตาเพ่งอยู่ที่เพดาน สลิมพูดขึ้นว่า กีบตีนลอกของฉันตัวนึงไม่ค่อยจะดีนะ ฉันเห็นจะต้องไปเอาน้ำมันดินทาให้มันหน่อย เสียงฝีเท้าของคาสันค่อยๆเลือนหายไป ความเงียบแผ่เข้ามาปกคลุมและอ้อยอิงอยู่ภายในโรงเรือน ยอดหัวเราะขึ้นเบาๆอยู่ในลำคอ <laughs> ฉันพนันได้เลยว่าเลนนี่จะต้องอยู่ในโรงนากับลูกหมาของเขาแน่ๆ เขาคงไม่เข้ามาในนี้อีก เพราะตอนนี้เขาได้ลูกหมาแล้ว สลิมพูดขึ้นว่า แคนดี้ นายจะเลือกเอาลูกหมาตัวไหนสักตัวไปก็ได้นะ แคนดี้ไม่ตอบ ความเงียบเข้ามาปกคลุมภายในห้องอีกหน ยอดพูดทำลายขึ้นมาว่า มีใครอยากจะเล่นไพ่กับฉันบ้างไหม ฉันจะเล่นกับนายสัก 2-3 เกม วิทย์ตอบรับ ทั้งสองนั่งลงตรงข้ามกันที่โต๊ะซึ่งตั้งอยู่ใต้แสงไฟ ยอดไม่ได้สับไพ่ เขากรีดปึกไพ่ด้วยความรู้สึกอึดอัด เสียงดีดของไพ่ ดึงเอาสายตาของคนทั้งหมดในห้องให้หันมามอง ดังนั้นเขาจึงหยุดเสีย ความเงียบจึงเข้ามาครอบงำอีกครั้ง เวลาผ่านไปนาทีแล้วนาทีเล่า แต่แคนดี้ก็ยังคงนอนนิ่งจ้องมองเพดาน สลิมชำเลืองสายตาไปดูเขาชั่วแวบหนึ่ง แล้วก็เบนสายตาลงมาดูมือของตัวเอง เขาเอามือข้างหนึ่งลูบคลำมืออีกข้าง แล้วจึงลดมือลง มีเสียงกัดแทะดังขึ้นมาจากใต้พื้นห้อง ทุกคนก้มลงไปมองด้วยความสนใจ มีแคนดี้เพียงคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงจ้องมองเพดานอยู่ เสียงเหมือนกับมีหนูอยู่ข้างใต้นี้นะ ยอดพูดขึ้น เราคงจะต้องหาที่กับดักหนูมาวางแล้วล่ะ วิทย์โผล่ขึ้นว่า มัวทำหาเหวอะไรอยู่ตั้งนานทำไมนายไม่หงายไพ่ลงมาสักทีล่ะ
ยอดเรียงไพ่ไว้ซ้อนๆกัน แล้วหันมาพิจารณาดูหลังไพ่ ความเงียบกลับเข้ามาปกคลุมภายในห้องอีกครั้ง เสียงปืนดังขึ้นมาจากที่ไกลออกไป สายตาของคนหนุ่มทั้งหมดหันไปมองดูชายชราโดยฉับพลัน เขายังคงจ้องมองเพดานต่อไปอีกชั่วครู่ แล้วจึงพลิกตัวช้าๆ หันหน้าเข้าหาฝาห้อง และนอนนิ่งเงียบอยู่อย่างนั้น ยอดสับไพ่แล้วแจก วิทย์ดึงกระดานจดแต้มไป แล้วตั้งหมุดไว้ที่จุดเริ่มต้น
ฉันว่านายควรจะมาทำงานกันจริงๆนั่นแหละ
นายหมายความว่าไง ยอดถามขึ้น วิทย์หัวเราะ
<laughs> นายมาถึงวันศุกร์แล้วก็มีเวลาทำงาน2 วันกว่าจะถึงวันอาทิตย์ ฉันก็ยังไม่เข้าใจความหมายที่นายพูดอยู่ดี
ยอดว่า วิทย์หัวเราะอีก
ฮ่า นายจะเข้าใจถ้านายมาอยู่ทุ่งแถบนี้นานพอ คนที่ตระเวนอยู่ตามท้องทุ่งจะเข้ามาในบ่ายวันเสาร์ เขาจะได้กินอาหารมื้อค่ำวันเสาร์กับวันอาทิตย์อีก3 มื้อ แล้วก็จากไปในเช้าวันจันทร์แล้วอาหารเช้า โดยที่มือไม่ทันได้แตะต้องงานอะไรเลย แต่นายเข้ามาทำงานในบ่ายวันศุกร์และนายก็ต้องทำงานถึงวันครึ่ง
ยอดมองดูวิทย์อย่างคาดคะเน
เราต้องทำงานหาเงิน ฉันกับเลนนี่ต้องการเก็บสะสมเงินสักก้อน
บานประตูเปิดออกเงียบๆนิโกคนเลี้ยงม้าชะโงกใบหน้าที่ซูบซีดและมีริ้วรอยของความทุกข์ทรมานเข้ามา ดวงตาของเขามีแววขมขื่น คุณสลิม สลิมเบนสายตาออกมาจากตาเฒ่าแคนดี้ ว่าไงครุฑ มีเรื่องอะไรเหรอ ที่คุณสั่งให้ผมอุ่นน้ำมันดินเอาไว้ทาตีนล้อ ผมทำไว้ให้แล้ว จริงสินะครุฑ เดี๋ยวฉันออกไปจัดการเอง ถ้าคุณจะให้ผมจัดการให้ก็ได้ ไม่หรอก เดี๋ยวฉันไปจัดการเอง เขายืนขึ้น คุณสลิม อะไรอีกเหรอ คนตัวใหญ่ที่เพิ่งมาใหม่ ยุ่งอยู่แต่กับลูกหมาของคนในโรงนานั่น ฮะ ช่างเขาเถอะ เขาไม่เป็นพิษเป็นภัยหรอก จะให้ลูกหมาเขาไปตัวหนึ่งนะ ผมเพียงแต่อยากจะบอกกับคุณว่า ครุฑพูดต่อ เขาเอาลูกหมาพวกนั้นมาออกมาจับเล่น ไม่เป็นการดีสำหรับลูกหมาพวกนั้นเลย เขาไม่ทำร้ายมันหรอก สลิมว่า ฉันจะไปกับนายเดี๋ยวนี้แหละ ยอดเงยหน้าขึ้นมา
ถ้าไอ้งั่งนั่นวุ่นวายนะก็ถีบมันออกมาเลยนะสลิม
พอยอดพูดจบ สลิมก็เดินตามคนเลี้ยงม้าออกไปจากห้อง